มีใครเคยเจอผีในโรงหนังบ้างไหม บรรยากาศของโรงหนังเนี่ย
เคยเจอไปแล้วผมเคยเล่าไปแล้วผมเคยเล่าไปแล้วไง
มันจะมืดมืด มืดมืดตึ๊บตึ๊บ แล้วเคยเดินเดินแล้วตกบันไดไหม คือแต่ละชั้นน่ะมันจะกว้างกว่า
เออก้าวผิด
บันไดทั่วๆไป
เออ
ไอเราก็นึกว่า
ตาลายเคยตาลาย
มันมองไม่เห็นไง
ก้าว
แล้วคนน่ะก็จะกลิ้งตกบันไดเนี่ยมีเป็นประจำถ้าไม่มีคนมาส่องไฟฉาย ผมก็เคยเดินเดินแล้วมันพลาด คิดว่ามันน่าจะยังไม่หมดชั้นมันก็หมด คิดว่ามันน่าจะยังก้าวได้มันดัน
ใช่
ไม่มีแล้วแล้วก็จะล้มพลิกคว่ำไปได้
อืม ใช่มันมอง
แต่พอดีว่า
แล้วก็มืดตึ๊ดตื้อด้วย
ยังเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่ก็จะกลิ้งแล้วก็ไม่เป็นไรมาก คนก็จะวีดไว้กันที่เขาเข้ามาแล้วปรับตาได้แต่ส่วนเราเพิ่งเข้ามาเนี่ย ตาเรามันยังไม่ปรับกับความมืดใช่ไหม
เออใช่ใช่จริงจริงจริงใช่แม่งมานั่งทับตักผม
แล้วบางคนก็เดินเข้ามานั่งมั่วมองไม่เห็นคนก็มี นะ
เยอะแยะ
แล้ว
เฮ้ยพี่โชคพูดถูกว่ะโลไอ
มันก็แปลกว่า
มันพี่โชคบันไดมันกว้างใช่ไหมแล้วเป็นชันๆใช่ไหมแล้วเราเข้ามาก่อนใช่ไหมใครเข้ามาก่อนอ่ะตามันจะเริ่มสว่างนิดนึงเนี่ยแต่คน
ใช่
ใช่
เข้า
บันไดกว้างมาก
แต่คนเข้ามาทีหลังมันจะมืด
แล้วมันแปลก โรงหนังสมัยก่อนอันนี้ผมโดยมากผมจะดูที่
แม่ง
อยู่ในนครปฐมและในกรุงเทพก็เหมือนกันช่วงแรกๆมันจะสร้างแปลกคือ ไอ้เก้าอี้ที่มันพับได้อะนึกออกนะ
อืม
พอไม่มีคนนั่งมาเจอก็เด้งขึ้นมามันจะหนาๆใช่ไหม
ตึ้งเออ
พอเรานั่งเนี่ยขนาดผมก็ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะแต่หัวเข่าเนี่ยแทบจะติดข้างหน้าเลยจริงไหม
เออใช่โอ้โหมันเบียดกันเหลือเกินโอ้โห
แล้วเวลาคนที่ปวดฉี่หรือมันจะออกไปไหนหรือมันจะเดินเข้ามาเนี่ย ก็ต้องทำขายกแบบ ขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออใช่ใช่จริงใช่
มันตลก ขอขำหน่อย
แต่จริงจริงเรื่องจริงใช่เรื่องจริงโอ้โห
มันเหมือนมันจะประหยัดพื้นที่อะไรจะขนาดนั้นใช่ไหม
แม่งบรรยากาศแม่ง เพื่อจะให้โรงหนังมันบรรจุที่นั่งได้เยอะไง
แล้วบางครั้งก็ต้องแบบยืนขึ้นบางครั้งเดินไม่ได้ถ้าคนตัวใหญ่ตัวอ้วนมา
เออต้องยืนขึ้นก็มียืนขึ้นก็มี ผู้หญิงผู้ใหญ่
แล้วบางคนก็มีไปบางที่เจอไอ้คนที่มันนิสัยไม่ดีมันเลวๆมันแกล้งเนี่ยมันจะเอาขามาขัดไว้
มันไป
แต่ก็เจอบางคนมันไม่ยอมให้เราเดินผ่าน ผมมีเคยเจอ กะว่าเอาละเดี๋ยวคงได้ ต่อยกันไม่ก็ตะลุมบอลตรงนั้นนะคือผมไม่ใช่นักเลงนะแต่ถ้าเกิดถ้าใครมันกวนๆเนี่ย
โคตรขำจริง
แล้วมันจำเป็นต้องสู้เนี่ยต้องลุยเนี่ยผมก็ลุยนะ แต่ก็กลัวมันจะมีอาวุธหรืออะไรต่ออะไรก็ดูเชิงก่อน มีบางคนมันแอบเอาปืนเอามีดเข้ามาก็มี อันนี้เล่าประสบการณ์นะ ก็ตอนนี้สิ่งที่เจอก็คือว่า บางคนมันไม่ยอมขยับขา มันไม่ยอมลุก ผมทำไงรู้ไหมคุณสมชาติเป็นคุณสมชาติจะทำไง
ผมก็เหาะดิ
เหาะยังไง
ก็ใช้พลังจิตแล้วยกตัวให้ขาลอยขึ้น
หมายถึงว่าเราก้าวขาข้ามมันเลยใช่ไหม ของผมนี่ถ้ามันก็ยังแกล้งมันไม่ยอมให้ผ่านผมเหยียบมันเลยนะ เหยียบข้ามไปเลยนะ เออ แล้วบางครั้งถ้ามันจะจับขาจับอะไรนี่ก็ เจอแบบ จาพนมวูดเลีย เตะมันเลย
แต่มันขำจริงๆอ่ะโชค เนอะ
แต่ว่ามันอยู่ในท่ามกลางความมืด
ไอคนที่เข้าไปดูเขาก็ เออใช่ไอคนที่เข้าไปก่อนเนี่ยแต่
พอตะลุกตุ๊บตับเนี่ยต้องรีบหนีให้เร็วที่สุดอย่าให้มันล็อกตัวเราได้ แล้วผมก็จะถามกันว่ามากี่คนดูเชิงก่อน ถ้ามันมากันเพียบเลย5 คน 6 คนมันเป็นกลุ่มไหม ก็จะไม่ไปยุ่งกับมัน อาจจะอ้อมไปทางอื่น แต่ถ้าเกิดมันมาน้อยคนสองคนถ้าสู้ได้ผมก็จะตะลุกตุบตับกับมันนะแล้วก็รีบหนีไปไกลๆ ให้มันมองหน้าไม่เห็นก่อนพอมืดๆปุ๊บมันก็ไม่รู้ว่าใครทำมันเมื่อกี้นี้ใช่ไหม แล้วเราค่อยกลับมาใหม่
ไอพูดถึงเมื่อกี้ผมจะทำให้ผมนึก
คุณหลินจ้านบอกทำเหมือนฉันเลย
ถึงที่พี่พูด
ทะเลาะกันในโรงหนังนี่มันเยอะนะโดยเฉพาะไอ้เรื่อง เวลาจะเดินไปหาที่นั่งเนี่ย ทะเลาะกันประจำแปลก อ้าวคุณสมชาติโดนหยุดไลฟ์ไปซะแล้ว
นี่พี่ไอผมขอละไอที่พี่พูดเมื่อกี้จริงว่าเราตอนเราเข้าไปเรามองไม่เห็นมันมืด ใช่ไหมเราก็ค่อยๆคำเพราะ
คุณหลินจ้านขึ้นมาคุยไหมขึ้นมาคุย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาขึ้นมา
แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องผีให้ฟัง
จะนินทาใครก็ขึ้นมาให้หมด ไอผมตรงนี้ก่อนบันไดไม่ถึงนาทีเวลาเราเข้าไปในโรงหนังถูกไหมมันเป็นบันไดชันๆพี่โชคพูดถูกแต่มันหลายชั้นถูกไหม
อืม
ไม่สูงถูกไหม
มันกว้างด้วยบันไดมันจะกว้าง
เวลาเราเข้าไปก่อนเราก็ มัน เราก็มองไม่ค่อยเห็น ก็มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมเราก็ค่อยๆเอามือคำแล้วไปนั่งเก้าอี้เรา ทีเนี้ย ตาเราเริ่มปรับได้เรามองเห็นคนเดินเข้าเดินออก
อืม
ทีนี้ไอ้คนที่เข้ามาทีหลังเราดิมันจะมองไม่ค่อยเห็น
มัน
ผมโคตรขำเลยเวลามันก้าวขาผิดจังหวะเรามันล้ม
<laughs> บางคนถื
ว่ามึงต้องล้มแม่งล้มแล้วเดินมาถือข้าวโพด
อข้าวโพดคั่วเข้ามาข้าวโพดคั่ว
ถือข้าวโพดโอ้แม่งน่าสงสารอ่ะ
น้ำ
ผมนั่งกับเพื่อนเฮ้ย ผมนั่งกับเพื่อนว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรมันมองทางไม่เห็นมันโง่อย่างนี้วะ นึกถึงตอนเราเข้ามาแรกๆมันมืดดีกว่าเราก็ยังคำไปคำโดนหัวไอ้นี่แม่งเดินเดินมันพลับเลื่อนกะจังหวะแล้วบันไดมันชันมันไม่ได้ก้าวลงปุ๊บลงเป็นขั้นๆอย่างนี้นะมันเดินไปก่อนข้างหน้าแล้วก็อีกขั้นหนึ่งเดินเข้าไปมันกว้างอ่ะจริงๆมันขำจริงๆอ่ะพี่จริงๆนะเรื่องนี้มันขำจริงๆนะ
เออ เออ
แล้วอีกนี่ขอเล่าเรื่องปารีสอีกหน่อยแม่มันพูดไว้มันสะใจโรงหนังปารีสที่ผมไปดูหนังแอคชั่นอ่ะสยองขวัญอ่ะ
อืม
พบรักที่กระท่อมปลายนาหรือตะวันเพลิงอะนะที่เล่น มันมีตอนช่วงหนึ่งที่เรานั่งกันนะแล้วคนมันเยอะหนังพวกนี้มันจะไม่
เอาเดี๋ยวคนฟังแล้วไม่เข้าใจ คือว่าโรงหนังที่คุณสมชาติไปเนี่ย มันตั้งชื่อหนังแบบดังๆแต่ข้างในมันสอดไส้คาราเมลมันเป็นหนังโป๊
ตะวันเพลิง ตะวันเพลิง แม่งเขียนชื่อสรพงษ์ชาตรีเลยข้างในไม่ใช่เลยทีนี้ <laughs> ไอผมเข้าไอ้นั่นไม่เท่าไหร่พี่โชค กำลังนั่งดูมันคนมันเยอะกว่า คนมันบางเรื่องมันเต็มยิ่งกว่าหนังแอคชั่นเฉินหลงอะไรพวกนี้นะพวกเนี้ยเวลามันเต็มมันถ่ายวันแรกอ่ะโอ้โหไอ้แก๊งหื่นนี่เข้ามาเต็มหมดทีเนี้ยไอ้เข้าไปดูกับเพื่อน
อืม อืม
มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง มันก็หลายช่วงแหละแต่ทีเนี้ยมันจังหวะแบบว่า คนมันเต็มแค่นั้นมันก็อายนะดูหนังพวกนี้มันก็ต้องอายกันธรรมดาใช่ไหม จังหวะมันฟรีมันเสีย พี่คิดภาพดิ
อืม
แล้วไฟโรงหนังเปิดหมดเลย โคตรอาย
<laughs>
ขอโทษนะครับ ม้วนขาดนะครับ รอสักพักนะครับแล้วมันเปิดไฟทั้งโรงหนังเลยพี่โต้งไม่อยากมองหน้าใครเลยแม่งอายที่เป็นการอายดูหนังที่อายที่สุดจริงๆถ้ามีขาดฟิล์มขาด
แล้ว แล้วได้เตรียม ถุงกระดาษไปเปล่า <laughs> ถุงกระดาษใหญ่ๆคลุมหัว
แม่งเอากระเป๋าเอาอะไรบังหน้าบังตาแล้วทำเป็นก้มไปนี่นะก้มเล่นรองเท้าทำเป็นก้มคือไม่ให้เห็นหน้าเลยก้ม แล้วมีการมองเฉียงเฉียงขึ้นไปข้างบนนะโอ้โหมันคนมันเยอะอย่างนี้วะ จริงว่าจริงว่าพี่ว่าจริงว่าน่ะโรงหนังอะเวลามันฟิล์มขาดแต่มันจะต้องเปิดไฟก่อนจะโรงหนังชั้นสองไม่ว่าจะเป็นหนังจริงๆหรือไม่เกี่ยวกับหนังเรทนะ มันจะรอเกือบครึ่งชั่วโมงนะบางทีเดินไปซื้อของกินเข้ามามันก็ยังซ่อมฟิล์มอยู่นั่นน่ะมันไม่เหมือนพวกแอมบาสเดอร์โรงหนังใหญ่ๆในเมืองอ่ะโอ้โหนั่นมัน take เดียวจบนะ
อืม
โอ้โหแล้วมันหนังนี่น้องมันปิดพอเปิดไฟมันเปิดคือสว่างเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนโรงหนังที่คนไม่อยู่แล้วแล้วก็ทำความสะอาดอ่ะโอ้โหมันมหาศาลในหนังพวกเนี้ย
อืม
ต้องก้มทำมันเก็บนู่นเก็บนี่
อืมอ่ะ
ไม่กล้ามองหน้ากันเลยแล้วแต่ละคนนี่มันโหสายหื่น
เข้าโหมดเรื่องผี คือผมเป็นคนหนึ่งที่ กับผีเนี่ยบางครั้งมันเคยตั้งคำถามตัวเองว่าเอ๊ะ ทำไมเราต้องเห็นผีด้วย ต้องเจอผีด้วยทั้งที่จิตเราอะไม่ได้อยากจะเห็นไม่ได้อยากจะเจอ แต่อาจจะเป็นเพราะงี้เพราะว่าผมภาวนาไงช่วงเด็กๆก็จะภาวนาพุทโธไง เพราะว่าที่มาก็คือเล่นดนตรีไทยงานศพผมเป็นนักดนตรีไทย ตั้งแต่อายุประมาณ8ขวบถึง11ปีได้11ปีครึ่ง3ปีหรือ3ปีครึ่งนั่นแหละ เล่นไม่ถึงมไม่ถึงป.6 แต่คิดว่าถ้าไม่ได้เล่นดนตรีไทยจะภาวนาไหม ก็อาจจะภาวนาก็ได้ ตอนก่อนจะไปเล่นดนตรีไทยก็ตามแม่ไปวัด แม่ไปทำบุญ ตามประเพณีวันสำคัญวันอะไรต่ออะไรวันพระวันอะไร ก็จะมีได้ฟังพระเทศน์พระก็จะสอนนั่งสมาธิอะไรต่ออะไรใช่ไหมก็รู้สึกว่าเออดีแล้วผมก็เคยไปถามหลวงพ่อถามอะไรที่ท่านมาเทศน์บอกนั่งสมาธิ ทำสมาธิแล้วดีอย่างไร ท่านก็จะบอกอานิสงส์ ก็เลยก็ภาวนามาเรื่อยๆและคงจะเป็นบุญแต่ปางก่อน แต่เพิ่งฟังอาจารย์โอเล่หรือใครรายการอะไร การเจอผีเจอวิญญาณเจออะไรบางครั้งก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรเรา มาในรูปต่างๆเช่น เป็นพ่อแม่พี่น้องคนในครอบครัว เป็นสัตว์เป็นเชื้อโรค แล้วก็เป็นผี นะ นั้นแสดงว่าการที่ผมได้เจอก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกันมาแต่ปางก่อน แม้แต่ตอนเข้าไปในโรงหนัง ยิ่งเวลามืดๆสลัวอึมครึมเนี่ย จะเจอประจำ คือสมมุติว่าเข้าไปนั่งนี่ไปนั่งรอก่อนใช่ไหม ตอนแรกก็จะมองพอตาเริ่มสว่างหรือเขาส่องไฟฉาย ก็จะมองว่ามีใครมาบ้าง ตอนนี้ก็เวลาไปนั่งรอใกล้ๆใกล้ๆเขาจะฉายหนัง ปรากฏ เฮ้ย มันบางครั้งจะได้ยินเสียงเก้าอี้ เอียดแอด เหมือนมีคนมานั่ง พอมองไป เอ๊ะเมื่อกี้มันไม่มีใครเดิน แล้วมันก็ไม่มีใคร แล้วนี่มันมาจากไหนคือปกติมันจะเข้ามาเนี่ย มันก็ต้องเดินผ่านเราใช่ไหมผ่านตัวผมอะ แล้วบางครั้งก็มาทางนู้นมันก็ต้อง คือทางมันแคบอะ เราจะต้องได้ยินเสียงการ ผ่านคนอื่นที่เข้ามานั่งรอเช่นกัน หรือบางคนนะตัวใหญ่มันก็ต้องติดเบาะติดอะไรมันจะมีเสียงมันจะไม่มาเงียบๆนะ แล้วเคยเจอ ผีประเภทแบบอันนี้เล่าหลายๆครั้งที่ไปในโรงหนังนะ มาเนี่ย บางครั้งผมจะเดินผ่านเขาเนี่ย บางครั้งมันไม่พูด บางครั้งมันก็พูด บางครั้งถาม พี่ครับ ขอเดินเข้าไปหน่อยช่วยยกขาหน่อย นิ่ง ไม่สนใจไม่ฟัง พอตอนนี้ก็ ถามอีกก็นิ่งอีก จนเอ๊ะไอ้นี่มันยังไงถ้าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็จะไปอ้อมไปอีกทางหนึ่ง แต่บางครั้งระหว่างที่อ้อมแล้วก็มองมาดูเนี่ย มันหายไปแล้ว หายไป แล้วก็มีบางคราวที่นั่งอยู่แล้วก็ไอ้เก้าอี้ข้างๆเนี่ยไม่มีคนนั่งเนี่ย แต่เบาะมันเนี่ย เดี๋ยวก็ลงมา มันจะมีเสียงเอ๊ะเห็นไหมแล้วก็ปุ๊บเห็นไหม มันจะเป็นสปริง แล้วบางครั้งเอ๊ะปุ๊บมันจะไปกระแทกกับเบาะหลัง ผมก็เอ๊ะเสียงเหมือนมีคนมา พอมองไปดูไม่มี แล้วบางคราวระหว่างนั่งรอนานๆผมก็จะหลับตาทำสมาธิไง บางครั้งก็อาจจะไม่หลับตาก็มีบางช่วง จะเจอผีลักษณะนี้บ่อย แล้วบางครั้งก็จะมองทั่วๆทั่วๆจนพอเริ่มรู้ว่า ผมจะไปเห็นผีในโรงหนังนะ เคยถามและเคยนึกเคยถามผีนะ ทำไมถึงยังไม่ไปผุดไปเกิดทำไมถึงมาอยู่ในโรงหนังนี้ ตายอยู่ในนี้หรอ คำถามพวกนี้โดยมากจะ ไม่ได้คำตอบ ผีจะไม่ตอบ นะ การเจอผีนี่บอก65ยุทธกันว่า ไม่ใช่ว่าคุณเจอผีแล้วถามอะไรไปผีเขาจะมาตอบคุณนะ บางครั้งเขาก็ไม่ตอบนะ แล้วก็บางผีบางตนก็อาจจะได้ยินเสียงเราบางตนก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงเรา มันเป็นไปในต่างๆนานาเป็นไปได้ทั้งนั้น แต่ผีบางตนชอบหลอกคน ขี้เล่น ชอบแกล้ง อันนี้ก็จะมาเพื่อหลอกโดยเฉพาะ เคยมีประเภทแบบผมนั่งอยู่แล้วเขาเดินเข้ามา เท่าที่จำได้เป็นผู้ชายตัวค่อนข้างสูงใหญ่ ก็พอเห็นปุ๊บ ช่วงรอก่อนที่หนังจะฉาย ผมก็โอ้ยเดี๋ยวผมยกขาหลบให้ครับ เขาบอกว่าไม่ต้องหลบหรอก เดี๋ยวเขาเดินไปได้ อันนี้ตอนแรกนึกว่าคน ผมก็เอ้ยตัวใหญ่เอ้ยพี่เดี๋ยวผมหลบให้พี่จะไปยังไงจะข้ามผมหรอไงผมไม่อยากให้เหยียบผมหรือข้ามนะ เขาก็พูดเหมือนเดิม ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวไปได้ ตอนนี้ยังไม่ทันไรมันไปได้จริงๆคืออันนี้เห็นเลยนะเห็นเลยนะ ผมมุดขาผมเนี่ยก็จะเกือบติดเบาะหน้าใช่ไหม จริงๆเราต้องลุกยืนหรือยกขาขึ้นมาบนเก้าอี้ใช่ไหมกอดเข่าไว้อะไรเงี้ย เพื่อให้มีที่ว่างเขาจะได้เดินผ่านไปได้ พอเขาบอกไม่ต้องหรอกเขาไปได้ พูดครั้งที่สอง มันเดินผ่านขาผมไปเลย ผมก็เฮ้ย ช็อกนะอึ้งอยู่นะ แล้วก็เห็นนะไม่ใช่ไม่เห็นนะมันเหมือนแบบ เป็นอะไรที่ เขาใช้คำว่าโปร่งอะแต่ตอนแรกมันดูเหมือนมีตัวมีตนเป็นรูปร่างแต่พอจะผ่านแล้วเนี่ยมันวุบไป พอวุบไปเนี่ยพอมองตามเนี่ย พอผ่านตรงขาผมเนี่ย มันก็เลยไปมันก็เป็นตัวเหมือนเป็นคนอยู่เหมือนเดิม แล้วมันก็เดินไป ก็ยอมรับว่า ถ้าใครได้เจอแบบผมนี่คงจะ ตกใจ คุณป้อมฟังอยู่ไหมคุณยิ่งยงบอกว่า ต่อพี่โชคผมจะเล่าเรื่องวิญญาณให้ฟังนะครับ
อืม
ถ้าคุณป้อมเจอแบบผมจะรู้สึกยังไงครับ
อืม
คุณสมชาติได้ฟังไหม
ไม่รู้จะทำไง ฟังอยู่ค่ะสมชายก็ฟังอยู่แหละ เดี๋ยวข้าวให้แมว
ฟังอยู่ฟังอยู่ เรื่องนี้มันเกิดในโรงหนัง
นี่ผมเจออย่างนี้เวลาผมเจอผีแบบมันจะผ่านตัวไปเลยซึ่งผมก็ บางครั้งก็งงนะว่า บางคราวเราก็มีพระไง แต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมแบบเริ่มโตแล้วผมก็ฝึกจิต ผมคิดอย่างนี้กับตัวเองว่าเฮ้ย เราจะมาอ่อนแอด้านจิตด้านกลัวผีไม่ได้เราเป็นลูกผู้ชาย แล้วถ้าวันหนึ่งพระขาดหรือไม่มีพระเราจะทำยังไง
ผู้ชายห้ามกลัวผีแล้วผู้หญิงกลัวได้ป่ะ
ผมก็จะฝึกด้วยการไม่ห้อยพระ ไม่ห้อยพระตั้งแต่เริ่มประมาณขึ้นม.1 หรือม.2 หรืออะไรม.1 มั้ง หรือใกล้ๆป.6 ก็ไม่ห้อยแล้วแล้วก็ ไอ้หลังเล่นดนตรีไทยงานศพอ่ะก็เริ่มไม่ห้อยแล้วบางครั้งไอ้ช่วงที่ไปเล่นดนตรีไทยงานศพ ก็ไม่ห้อยก็มี เพราะว่าอยากจะรู้ไงว่าถ้าเราไม่ห้อยเนี่ย ผีจะทำร้ายเราได้ไหม แล้วมันจะเจอผีเยอะขึ้นไหม
แต่พี่ก็ห้อยอยู่แล้วนี่สองลูกพี่ห้อยพี่หยุดห้อยอยู่แล้วสองลูก
ไอ้นั้นมันจุดสองห้อย ก็ตอนนี้ก็คือ โอ้นานเลยช่วงวัยรุ่นก็เป็นเกือบ10 ปีนะแล้วก็มาเริ่มห้อยพระอีกทีก็ตอนบวชเณร โดยมีพระอาจารย์แล้วหลวงพ่ออะไรท่านก็สอนพระมาบอกว่า ให้ติดตัวไว้เพราะว่า จิตใจของคนเราอ่ะ อันนี้บอกทุกคนลองไปคิดดูนะ คือเราจะอยู่ในสมาธิได้ตลอดเวลาไหม จิตเราจะหลุดไปทางอกุศลบ้างไหม หรือพอเราใจลอยเผลอไผลเนี่ย เขาเรียกว่ามารเข้าแทรก ถ้าไปเจอเจ้ากรรมนายเวรหรือมารเข้าแทรกเนี่ย สมมุติคุณเดินเดินอยู่อาจจะ พลาด ไปเตะอะไรไปล้มหรือขี่จักรยานอาจจะล้มลื่นเงี้ย ขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถก็อาจจะมีอุบัติเหตุแต่ถ้ามี พระเครื่องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของขลังติดตัวไว้ พุทธคุณ พุทธานุภาพ อานุภาพของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจุรวมในพระเครื่องหรือในเครื่องรางของขลัง ท่านก็ลง ปกปักคุ้มครอง ดูแล เราได้ ซึ่งเรื่องนี้ก็จริง ถ้าใครเคยมีประสบการณ์ลึกลับปาฏิหาริย์กับตัวจะเข้าใจ ของผมเคยไงขี่มอเตอร์ไซค์ไง เบรกไม่ทันฝนตกบ้างถนนลื่น แกว่งงี้เลย มันก็จะโผล่ไปถนนในเมือง ถ้ารถวิ่งมาเร็วๆก็มีโอกาสตายได้หรือเจ็บหรือชนกันเละเทะ แล้วก็เหมือนจะล้มแล้วจะล้มนะแบบเอียงไปเยอะแล้วมันต้องล้มแน่นอน จู่ๆก็เหมือนมีพลังงานลึกลับมาผลักขึ้นมาประคองให้รถมอเตอร์ไซค์ตั้งขึ้นต่อได้ตอนนั้นเป็นวัยรุ่น ขี่เร็วแล้วไม่คิดว่าตรงนั้นฝนมันจะตกแล้วถนนจะลื่นนะ แล้วก็เบรกไม่ทันพุ่งมาแรง
30
แล้วก็เคยโดนเพื่อนแกล้งสมมตินี่ยืนอยู่บันไดเฉียงอย่างนี้ เกือบ45องศาเพื่อนผลักล้มอย่างนี้อย่างนี้แล้วนะอย่างนี้แล้วนะคุณสมชาติเนี่ย มาอย่างนี้แล้วนะ กะว่าจะพุ่งหัวลงไปแล้วก็ จับราวบันไดหรือไม่ก็เคยเรียนยิมนาสติกตอนม.ต้นไง ตอนอายุสัก13ที่โรงเรียนมีคอร์สวิชาพละ กะว่าจะพุ่งเหลาลงไปแล้วก็ทำไงก็ได้ให้เราเจ็บน้อยที่สุดปรากฏพอลงมาอย่างนี้ เหมือนมีพลังงานลึกลับสมมตินี่ตรงนี้คือหัวผมนะแล้วตัวเอียงเงี้ยบันได45องศา ยืนก่อนตอนแรกเพื่อนผลักตอนอยู่หอเพื่อนผลักรุนแรงมาอย่างนี้ ผมก็เอ้ย ปรากฏเหมือนมีอะไรบางอย่าง ดันขึ้นมา แล้วก็ยืนได้ ไอ้คนแกล้งผมนี่หมายเอาชีวิตหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่ดีไอ้คนนี้ไม่ดีจิตไม่ดี พอมันเห็น ตกใจมันรีบหนีเข้าห้องมาเลย ผมก็ไอ้นี่คบไม่ได้แล้ว มีจิตอันปรารถนาชั่วร้ายอยากให้ผมบาดเจ็บสาหัส หรือถึงแขนขาหักหรือคอหัก หรือถึงตาย สุดท้ายก็แต่ก็ทำให้รู้ว่า ภาวนาบุญที่เราทำ เทวดาประจำตัวหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากไหนเขามาช่วยชีวิตเราไว้นะ เหมือนแบบดันกลับอ่ะอันนี้เจอกับตัวนะครับและมีเรื่องปาฏิหาริย์อื่นๆอีกในชีวิต นะถ้านึกออกเมื่อใดใครอยากฟังไว้จะเล่าให้ฟัง แต่เอาเป็นว่ามีหลายครั้งแล้วกันที่ รอดตายมาได้แบบ จริงๆต้องตายแหละแต่รอด ปาฏิหาริย์ ก็วันนี้เล่าเรื่องโรงหนังแล้วก็ปาฏิหาริย์ให้ฟังพอเป็น กระแสนะครับ
ของผมอะ